ถ้าหากว่าเดือนมิถุนายนแต่หิมะตกหนัก แม่น้ำกลายเป็นน้ำแข็งในเดือนกรกฎาคม แล้วดวงอาทิตย์บนฟ้าก็ไม่สว่าง กลายเป็นแค่จุดแดงเรื่อๆ เหมือนกำลังจะหมดอายุการใช้งาน
โอ้โห นี่มันโลกวันสิ้นยุคฤดูร้อนหรือไงครับ
<laughs> ฟังดูเหมือนหนังเลยเนอะ แต่ทั้งหมดนี่คือเรื่องจริงค่ะ เกิดขึ้นในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก และประวัติศาสตร์เรียกปีนั้นว่า The Year Without a Summer หรือปีที่ไม่มีฤดูร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีฤดูร้อนเนี่ยนะครับ คนในยุคนั้นเขาทำหน้ายังไงอะเหวอเลยป่ะ
เหวอสิคะ คนสมัยนั้นงงหนักมาก บ้างก็คิดว่าเป็นจุดดับบนดวงอาทิตย์ บ้างก็ว่าโลกกำลังโดนสาปจากพระเจ้า เพราะไม่มีใครรู้เลยว่า ต้นเหตุจริงๆ มันอยู่อีกซีกโลก
อารมณ์เหมือนเธอเลิกกับแฟน แต่แฟนไม่ได้อยู่ในประเทศอะครับ
<laughs> ประมาณนั้นเลยค่ะ ต้นเหตุมาจากภูเขาไฟชื่อตัมโบราบนเกาะสุมบาวาประเทศอินโดนีเซีย มันระเบิดในเดือนเมษายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า หนึ่งปีก่อนที่ฤดูร้อนทั้งโลกจะหายไป
ภูเขาไฟระเบิดธรรมดาก็เคยได้ยินครับ แต่ทำไมลูกนี้ถึงรุนแรงขนาดนั้น
เพราะมันไม่ธรรมดาเลยค่ะ การระเบิดของตัมโบรา นับเป็นหนึ่งในการปะทุที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ระดับ วี อี ไอ เจ็ด หรือ Ultra Plinian เสียงระเบิดได้ยินจากระยะกว่า สองพันหกร้อย กิโลเมตร ยอดภูเขาทั้งลูกถล่ม ยุบตัวไป หนึ่ง กิโลเมตร กลายเป็นปล่องยักษ์
น่ากลัวมากครับ แล้วมันทำให้โลกทั้งใบเย็นได้ยังไง เถ้าภูเขาไฟมันลอยไปถึงยุโรปเหรอครับ
ไม่ใช่เถ้าภูเขาไฟค่ะ แต่คือก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่ถูกพ่นขึ้นสู่ชั้นสตราโตสเฟียร์ แล้วไปทำปฏิกิริยากับไอน้ำ กลายเป็นละอองกรดซัลฟิวริกที่มองไม่เห็น แต่ลอยอยู่นานเป็นปี
อารมณ์เหมือนติดฟิล์มกันแดดทั้งโลกอะดิครับ
เป๊ะเลยค่ะ ม่านละอองลอยนั้นสะท้อนแสงอาทิตย์กลับไปในอวกาศ ผลคือโลกเย็นลงเฉลี่ย หนึ่ง องศาเซลเซียสในซีกโลกเหนือ บางพื้นที่หนาวจนเหมือนเข้าแช่แข็งในตู้เย็น
งั้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก คนทั้งโลกก็อยู่ในโหมดฤดูหนาวถาวรเลยเหรอครับ
ก็ไม่ถึงขั้นหิมะตกทุกที่นะคะ แต่เกิดความแปรปรวนขั้นสุด เช่น ในนิวอิงแลนด์ของอเมริกา มีหิมะตกกลางฤดูร้อน น้ำค้างแข็งทุกเดือนของปี เกษตรพังยับจนคนตั้งชื่อปีนั้นว่า ปี พันแปดร้อย หนาวจนตายเลยค่ะ
แล้วฝั่งยุโรปล่ะครับ มีแดดบ้างไหม
ไม่ค่อยมีค่ะ ที่ยุโรปเป็นฝนหนักอากาศเย็นเหมือนเปิดแอร์รั่วทั้งปี ผลผลิตเกษตรล้มเหลวทั่วทวีป เกิดทุพพิกภัยใหญ่ในศตวรรษที่ สิบเก้า บางพื้นที่อย่างในอังกฤษมีจลาจลแย่งขนม Bread or Blood
โหดมากครับ ขนมปังหรือเลือด เหมือนพาดหัวข่าวเดอะการ์เดียน <laughs>
<laughs> ส่วนไอร์แลนด์ก็หนักค่ะ มันฝรั่งเสียหายโรคระบาดตามมา ไข้รากสาดใหญ่ฆ่าชีวิตคนไปกว่า หกหมื่นห้าพัน คนค่ะ
นี่ยังไม่รวมเอเชียใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เอเชียก็โดนเหมือนกัน ในจีนตอนใต้ เช่น มณฑลยูนาน ข้าวปลูกไม่ได้ สาม ปีติด จนคนต้องเปลี่ยนไปปลูกฝิ่นแทน แล้วจากจุดนั้นยูนานกลายเป็นฮับฝิ่นโลกเลยค่ะ
แล้วอินเดียล่ะครับ
ที่เบงกอลสภาพอากาศแปรปรวนหนักมาก ฝนตกผิดฤดูภัยแล้ง ส่งผลให้แบคทีเรียอหิวากลายพันธุ์สายพันธุ์ใหม่ แล้วระบาดไปทั่วโลก นี่ล่ะค่ะ จุดเริ่มของการระบาดใหญ่ของอหิวาครั้งแรกในประวัติศาสตร์
อืม อึ้งมากครับ แล้วในความมืดมิดแบบนี้มีอะไรดีๆ เกิดขึ้นบ้างไหมครับ
มีค่ะ ที่สวิตเซอร์แลนด์ฝนตกไม่หยุดทั้งฤดูร้อน นักเขียนกลุ่มหนึ่งติดอยู่ในบ้านริมทะเลสาบเจนีวา รวมถึงแมรี่เชลลีย์และลอร์ดไบรอน
อย่าบอกนะครับ
ใช่ค่ะ พวกเขาเลยท้าเขียนเรื่องผีกันเล่น ๆ และในคืนมืดมนคืนนั้น แมรี่เชลลีย์ก็เขียน Frankenstein ขึ้นมา
โอ้โห ความมืดก็ให้แรงบันดาลใจได้สินะครับ
<laughs> ยังไม่หมดค่ะ ผลผลิตข้าวโอ๊ตล้มเหลว ม้าไม่มีอาหาร คนขี่ม้าไม่ได้ นักประดิษฐ์เยอรมันชื่อคาร์ลวอนไรส์เลยประดิษฐ์ยานพาหนะที่ไม่ต้องใช้ม้า นั่นแหละค่ะ ต้นกำเนิดของจักรยานคันแรกของโลก
โห จากภูเขาไฟลูกเดียวทำให้เกิดทั้ง Frankenstein และจักรยานเนี่ยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ตัมโบราคือโดมิโนลูกแรกของวิกฤตระดับโลก และกลายเป็นเคสเรียนด้าน climate change จนถึงปัจจุบัน
ต่างจากปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก ที่ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น วันนี้เรารู้แล้วว่าสภาพอากาศเปลี่ยนเพราะอะไร และเรามีโอกาสแก้ไขมันด้วย
จริงที่สุดค่ะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ
แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องราวที่สนุกกว่าที่คิดค่ะ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปค่ะ